สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวเกมของทอมมี่นะครับ สมาปองนะครับ ก็อันดับแรกผมยังหาเอ่อเปิด Android ขึ้นมานะครับเอ่อเปิด iOS ขึ้นมานะครับ เปิดโทรศัพท์ ก็เข้าแอปนะครับผม
Oh my god. <laughs>
นี่เราก็วาง
I can't even.
ตัวนี้ขึ้นไปเฉยๆนะฮะจะขึ้นนะ แล้วเราก็เล่นกับเขานะครับผม
Um.
ก็เล่นก็มีเมนูตรงนี้นะฮะสมมติให้อาหารเขานะ
Um yum yum.
โอเคนะครับ
Terrible. I don't like this.
ก็ในอัลบั้มนี้ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ เผื่อใครสนใจลองไปเล่นดูนะครับผม มีอัดเสียงพูดได้นะครับ มี
I will do fortune telling for both of you. Touch the red and blue area together.
มีมินิเกมหลายเกมนะครับผม
One, two, three.
โอเค
Something is lacking. Think about it.
โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากเอ่อเครื่องเล่น
Oh my god.
เอ่อของทาคาร่านะครับ
I <laughs> can't even.
ในของทอมมี่ในอัลบั้มนี้ด้วยนะครับผม ก็ลองเอฟไปเล่นดูนะครับ สวัสดีครับ
I want to be muscly.